สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องก็รอบเช้าของเรานะครับนะมาพบกันอีกแล้วพี่แนวนะมาคัดพระกันนะพี่นะนะพระมันๆนะครับนะมันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันพี่นะพระก็วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะหลากหลายเช่นเคยนะครับลองเข้ามารับชมดูพี่นะครับถูกอกถูกใจไหนโทรเข้ามาพูดคุยผมได้นะพี่นะนะอ่าเป็นกันเองอยู่แล้วนะพี่นะคุยคุยง่ายนะครับลูกค้าประจำน่าจะรู้ดีนะครับนะคุยกันอ่าคุยง่ายๆนะพี่นะนะครับเก็บเงินปลายทางเดียวพี่ไม่ต้องห่วง นะครับส่งถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมเอ่อจะเริ่มให้เลยแล้วกันพี่นะวันนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับมา รายการแรกนะครับรายการแรกผมได้หลวงปู่ทวดมาพี่นะครับเอ่อเป็นของน่าจะเป็นของอาจารย์นองนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับจริงๆเลยในพี่นะการพิจารณาเนื้อว่านในพี่นะเริ่มต้นเนื่องจากต้องดูจากความแห้งก่อนนะครับนะความแห้งเนื้อได้ไหม นะครับเออเนื้อนี่มันต้องเป็นเนื้อแบบไหนนะครับนะเออเนื้อว่านพิมพ์ทรงในพี่นะร่องรอยในการกดพิมพ์นะครับร่องรอยในการกดพิมพ์พี่อ๋อสัญลักษณ์ของอาจารย์นองคือตะกรุด นะแทบจะทุกรุ่นนะพี่นะจะมีตะกรุดสอดอยู่หนึ่งดอกเนี่ย เห็นไหมตะกรุดแต่ก็ยังว่าแล้วพี่นะพระเล่นหลักพันเนาะหลักพันหลักร้อยไปปลายนะครับอ่าองค์นี้แท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายพี่อ่าพระได้มาเขาเรียกว่าสภาพยังคงเดิมนะครับจะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับนะอันนี้ยังยังยังเขาเรียกว่าบ่งบอกถึงความสวยดูได้นะครับนะยังสวยอยู่ยังสวยอยู่นะพี่นะนะครับเอาไปห้าร้อยบาทพี่อาจารย์นองนะครับอาจารย์นองเอาห้าร้อยบาทอันนี้ดูง่ายพี่นะครับแท้ดูง่ายเลยเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทแล้วผมไปได้กิ่งแต่งมานะฮะนี่จะเป็นพระกิ่งแต่งนะครับนะเป็นการแต่งแบบมีบัว นะครับก็ บัวขึ้นมาเป็นเล็บเลยนะครับนะการแต่งก็ก็เป็นธรรมชาติพี่นะผมดูจากการแทงในพี่นะและร่องรอยผิวพรรณจากธรรมชาติรอยเก่าไหมในพี่นะร่องรอยการตกแต่งเขานะครับนะเออเก่าขนาดไหนในการแทงร่องนะครับคาบเป็นแบบไหนพี่นะครับเราต้องวิเคราะห์ในพี่นะและประเมินจากเนื้อทองเหลืองดูก่อนเลยพี่ทองเหลืองนี่เก่าจริงไหมนะครับถ้าทองเหลืองรอมาใหม่ๆนะครับแบบนั้นผมก็ก็ยังไม่ไม่ไม่สันทัดเท่าไหร่นะครับต้องต้องแห้งนะพี่นะแห้งแล้วมีสานะพี่นะเขาเรียกว่าสนิมทองเหลืองนะครับสนิมทองเหลืองที่เป็นจ้ำแดงๆที่ขึ้นเป็นเป็นคราบๆเดี๋ยวพี่เห็นไหมรอยตะไบ ตรงก้นนะพี่นะนะมีแต่งมีแต่งขอบนะแต่งแล้วแล้วแต่งขอบเก็บขอบอีกทีนึงพี่นะนะครับขอบน่าจะน่าจะคมนะผมว่าสันนิษฐานไว้ว่านะพี่นะนะตรงช่วงขอบน่าจะคม องค์นี้เดิมมากนะครับนะเดิมเดิมธรรมชาติพี่ดูหน้าดูตาเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะครับเพราะว่าเราเราไม่รู้แจ้งนะพี่นะเออเราไม่รู้แจ้งนะครับก็เราก็ไม่กล้าตีนะพี่นะว่าเป็นที่ไหนนะครับแต่พี่ๆซื้อไปนะพี่นะได้ไปหาที่นะครับได้ไปหาที่ได้พิมพ์ได้ทรงได้สวยได้ธรรมชาติและศิลปะด้วยเอาเจ็ดร้อยแนวเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทแล้วก็อันนี้ผมก็ซึ่งไร้จากความรู้อีกแล้วนะครับซึ่งไร้จากความรู้แต่คือเราจะคัดพระที่เชิงนะพี่นะจะใช้คำว่าเชิงที่ดูง่ายนะครับเชิงที่แบบว่าเนี่ยนะครับสิบตาคือแท้แท้ดูง่าย นะครับเนี่ยดูดิมีทองบางๆนะครับอ่ะมีทองบางๆคือเนื้อหาเขาเขาเก่าแล้วเนื้อหาเขาอายุเขาได้ นะครับนะทองบางๆแล้วก็จะมีเอ่อเนื้อหาก็จะแบบว่าเขาได้ได้อายุด้วยนะพี่นะเออได้อายุด้วยด้วยพิมพ์ด้วยทรง นะครับด้วยพิมพ์ด้วยทรงคืออย่างเงี้ยนะพี่นะต้องออกออกบอกไว้ก่อนเลยว่าพระแบบเนี้ย นานๆที่เราจะจะได้มานะครับนานๆที่แบบว่านะพี่นะแท้สิบตาอะไรเงี้ยเนื้อแท้ทั่วไทยอ่ะนะครับอ่าแท้ทั่วไทยอ่ะพี่ดูเนื้อดิ นะครับอันนี้คือแบบเราแบ่งนะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะเอาไปห้าร้อยบาทแต่พี่ๆต้องช่วยหาที่เนี่ยแค่นั้นเองเนาะเออช่วยกันหาที่เนี่ยอันนี้จะเป็นพ่อทบ อันนี้เนี่ยซึ่งจริงๆเลยเป็นพ่อทบไม่มั่นใจว่าจะเป็นพิมพ์อะไรนะพี่นะแล้วเราประเมินจากเนื้อโลหะก่อนนะครับนะเนื้อโลหะเขาเขาแห้งนะพี่นะแล้วเป็นจ้ำแดงขึ้น แห้งแล้วก็มีจ้ำพี่อ่าผมค้างไว้ดูนะ เห็นไหมในเนื้อเขาจะขึ้นจ้ำแดงนะครับในเนื้อพระนะนะครับอันนี้คือได้ได้โลหะได้อายุนะเป็นนะเออได้โลหะได้อายุแต่จะนิยมหรือไม่นิยมอันนี้ที่ต้องแยกแยะกันอีกทีนึงนะนะพี่ต้องแยกแยะกันอีกทีนึงและรอยตะไบด้านล่าง เห็นไหมรอยตะไบด้านล่าง อันนี้คือเขาเรียกว่าบุ้งพี่นะรอยใหญ่ตะไบอ่าแทงบุ้ง แล้วจะเป็นบุ้งเก่าส่วนมากนะครับนะเอ่อฐานหลวงพ่อทบนะส่วนมากจะแทงบุ้งนะนะครับนะไม่ตะไบก็พบเจอนะครับนะเออบุ้งก็เจอนะครับตะไบก็เจอ เอาหกร้อยนะพ่อทบเอาหกร้อย อ่าพ่อทบแล้วก็ องค์นี้องค์นี้จะเป็นพระเออเขาต้องรอเนื้อผงคุกรักองค์เล็กหน่อยนะครับองค์ไม่ใหญ่ นะจะองค์เล็กหน่อยพี่องค์นี้นะครับอาจจะเล่นไว้หน่อยเพราะว่าอันนี้ผมซึ่งซึ่งไร้ความรู้เลยพี่นะครับไม่รู้เลยนะครับไม่รู้เป็นที่ไหนเลยเอาไปเอาไปสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยแต่เป็นเม็ดเล็กๆเนื้อผงคุกรักพี่ นะครับเป็นเม็ดเล็กและเป็นเนื้อผงคุกรักเอาสี่ร้อยบาทนะครับ อ่าสี่ร้อยบาทแล้วก็หลวงพ่อวิเชียรโมลีนะนี่จะเป็นผิวออกออกดำหน่อยพี่นะออกดำออกค้ำ นะครับเออออกดำออกค้ำเลยพี่นี่ครับก็เป็นพื้นผิวที่เขาเรียกว่าเอ่อที่ภาษาทั่วๆไปเรียกว่าผิวหิ้งนะครับนะที่ภาษาทั่วๆไปกันเลยเนี่ยพี่นะเขาจะเรียกว่าผิวหิ้งเอ่อพระวิเชียรโมลีพี่นะเอ่อกำแพงเพชรเนาะ เนี่ย ทรงธรรมชาตินะครับทรงพระพิมพ์พระธรรมชาติ วิเชียรโมลีนะครับเห็นไหมตะไบก้นนะครับเออถ้าผิวออกดำและตะไบยังสดใหม่ก็ก็ก็ผิดนะครับนะมันก็ผิดธรรมชาติอ่าอย่างองค์นี้ผมเอาห้าร้อยนะครับพระวิเชียรโมลีห้าร้อยบาทห้าร้อยแล้วก็สมเด็จ อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นวัดปราสาทหรือเปล่าพี่เนี่ยนะเออไม่มั่นใจนะพี่นะนำอยู่ที่ตรงนี้เองเนี่ยไม่มั่นใจว่าเป็นวัดปราสาทหรือเปล่า อ่าดูเนื้อได้พี่ค่อยๆไล่ให้ดูเนื้อนะเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะเป็นวัดปราสาทหรือเปล่า เนี่ยดูเนื้อดิพี่นะเอาพี่พี่ลองวิเคราะห์จากเนื้อก่อนนะเนื้อแบบนี้ไม่ใช่เนื้อพระเก๊นะครับนะเออไม่ใช่เนื้อทำเทียมเลียนแบบพี่เนื้อทำเทียมเลียนแบบส่วนมากจะกระด้างนะครับส่วนมาก นะครับโดยส่วนมากจะกระด้างมันจะไม่มีความหนึบ ไม่มีความนุ่มมองไปมันจะแบบก็มันจะกระด้างกระด้างแห้งๆอ่ะนะครับเออมันจะกระด้างอะไรแห้งๆอ่ะนะครับด้านหลังก็จะมีอ่าเห็นไหมรอยคราบแป้งคือคราบแป้งเขาจะทั่วถึงทั่วทั้งองค์พระเลยนะก็จะเป็นคราบขาวๆไขๆ นะครับก็จะเป็นคราบขาวๆไขๆคืออย่างเงี้ยเนี่ย คือเป็นพระที่เขาเลี่ยมเก็บแล้วสวยด้วยนะครับไอเราก็ไม่ได้สอบถามข้อมูลว่าจะเป็นที่ไหนนะครับผมเอาห้าร้อยบาท แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นทางโซนแถวแถววัดปราสาทบุญยวาสนะพี่นะนะครับเอาไปห้าร้อยบาท อ่าห้าร้อยบาทแล้วก็ปูแหวนนะครับปูแหวนเหรียญนี้ยังยังใช้คำว่าสวยได้นะครับสวยแท้ดูง่าย นะครับสวยแท้ดูง่าย นะครับปูแหวน อันนี้ยังยังคมกิ๊บเลยนะนะครับยังคมกิ๊บเลยเผื่อพี่พี่ท่านใดเอาไว้ใช้พุทธคุณเนี่ย ปูแหวนนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ตรงสวยไหมนะครับจะถามผมถึงเรื่องจุดตำหนิก็ได้นะครับนะเออจะถามผมถึงเรื่องจุดตำหนิก็ได้นะครับอ๋อพี่พี่ใดที่สนใจเหรียญนี้ก็สอบถามผมมาได้เลยนะครับเอาแบบเบาๆในมีนะแบ่งพุทธคุณเอาห้าร้อย ปูแหวนนะพี่ปีหนึ่งแปด นะครับเล่นพระแบบนี้นะพี่นะเขาเรียกว่าได้พุทธคุณแน่นอนนะครับมันแท้ตาเปล่านะครับเนี่ยดูดิ เนี่ยเออมันแท้ตาเปล่าซึ่งแบบเนี้ยน่าใช้นะครับนะน่าใช้ครับพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับปูแหวน อ่าปูแหวนห้าร้อยแล้วก็เหรียญหล่อโบราณซึ่งเป็นเหรียญรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับเหรียญรูปทรงสามเหลี่ยมหล่อโบราณ นะครับร่องรอยคือการหล่อโบราณพี่นะครับนะการแต่งส่วนมากจะแต่งเฉพาะเนื้อเกินนะครับนะเพราะว่าเขาหล่อมาจำนวนที่พอสมควรนะครับเขาจะแต่งเฉพาะเอ่อตรงไหนที่มันเป็นแบบว่าเนื้อเกินนู่นนี่นั่นนะครับเขาจะแต่งเห็นไหมแล้วจะเป็นรอยตะไบแบบพลิ้วๆอยู่เห็นไหมตรงส่วนใดส่วนหนึ่งขององค์พระเอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะแล้วก็องค์นี้เป็นเหรียญ สำหรับเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานอันนี้จะเป็นรุ่น ที่ระลึกในการสร้างหอสวดมนต์นะครับสองสี่กว่าไหมพ่อปานเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้หาข้อมูลนะพี่นะขอเจ็ดร้อยพ่อปานพี่สวยพ่อปานวัดบางนมโคนะนะครับเออหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะพี่นะ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อย อ่าองค์ต่อไปนะครับเจ็ดร้อยแล้วก็ อันนี้เป็นพระปิตานะครับซึ่งเป็นพระปิตาของผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นเอ่อ เอ่อทางโซนเขมรหรือเปล่า เนี่ยเป็นคล้ายๆอุปคุตนะพี่ส่วนมากพวกนี้จะเป็นพิมพ์ปั้น เห็นไหมส่วนมากพวกนี้จะเป็นพิมพ์ปั้นปั้นแล้วปั้นเป็นเม็ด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 แปะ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 ไว้ เนี่ยครับเป็นพิมพ์ปั้น นะครับดูเนื้อดิ อันนี้เป็นออกสำริดเงินนะเนี่ยครับเป็นเนื้อออกสำริดครับพี่ข้ามเหือข้ามใครผมก็ยังไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ล้างนะพี่นะไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเห็นไหม เราได้มาเราก็จัดให้เลยนะครับไม่มีแบบว่าเอ่อไม่มีแบบทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยพี่จัดแบบนี้เลยเอาไปห้าร้อยนะพี่นะห้าร้อยบาทเนี่ยพระแบบนี้พี่ซึ่งคงความศิลปะไว้ ห้าร้อยบาทนะครับ เอ่อองค์นี้องค์นี้จะเป็นขี่ปลานะครับผมได้มาสององค์อันนี้ขี่ปลาเอ่อด้วยร่องรอยในการใช้เนี่ยต้องใช้คำนี้นะด้วยร่องรอยในการใช้ พระก็อาจจะมีแบบว่าช้ำๆบ้าง นะครับไม่ได้อยู่ในฟอร์มสวยตลอดหรอกพี่นะครับก็ใช้เนาะใช้งานอ่ะก็จะมีเอ่อร่องรอยช้ำบ้างแต่เรายังเห็นสรีระสัดส่วนขององค์พระ นะครับเราก็ยังเห็นสรีระและสัดส่วนขององค์พระครับพี่ นะครับอ่ะดูด้านข้าง คือบางทีหลักบ้างย่อยบ้างนะครับนะเออบางทีนะดูดิด้านหลังด้านหลังตรงนี้จะเป็นท่อสังเกตดูได้เลยพี่ตรงนี้จะเป็นท่อท่ออุดมวลสารเนี่ยพี่ท่อเขาจะลากยาวลงมาเนี่ย น้ำน่าจะอุดเต็มแล้วแล้วจะมีรอยปาดนะด้านหลังส่วนมากนะครับนะส่วนมากโดยส่วนมากจะเป็นรอยปาดปาดขึ้นไปเนี่ย เป็นรอยคล้ายๆรอยแบบปาดขึ้นไปอะในพี่นะเออปาดขึ้นไปอะ ส่วนมากจะเจอนะครับส่วนมากจะเจอนะ เนี่ยดูเนี่ยอุดยังอยู่ไม่มีไม่มีโบไม่มีกลวงนะครับอุดยังคงอยู่เอางี้แล้วกันองค์นี้เอาหกร้อยบาทนะครับพ่อปานขี่ปลานะครับอาจจะช้ำนิดนึงนะครับแต่ก็ยังยังดูง่ายนะพระบางอย่างนะพี่นะจบจบเลยนะครับไม่ต้องซับซ้อนนี่อย่างองค์เนี้ยพี่ แนวนี้เป็นพ่อสุดนะครับหลวงพ่อสุด คือพระแขวนมานะครับพระแขวนปุ๊บเนี่ยนะครับนะ พื้นผิวนะครับนะต้องใช้คำว่าพื้นผิวก่อนนะพื้นผิวเขาจะโดนแนบชิดแนบเนื้อกับเรานะเอ่อจะหันหน้าหันหลังหันหน้าหันหลังเวลาแขวนนะดูดิก็จะมีเหื่อแน่นอนละนะครับต้องมีคราบเหื่อละคราบเหื่อคราบฝุ่น นะครับนะคราบเหื่อคราบฝุ่นเนี่ยพี่ถึงจะสึกยังไงครับพี่แต่ต้องยังคงความคมอยู่นะครับโดยเอ่อโดยโดยที่ลึกๆนะครับก็จะเห็นเส้นขนแมวเห็นไหมอย่างในช่องเห็นไหมที่เป็นช่องช่องช่องลงมาเป็นฟัน ก็ยังเห็นเส้นขนแมววิ่งขวางๆนะ อันนี้พระคือเขาเรียกพระปั๊มจริงนะครับพระปั๊มจริงไม่ใช่พระถอดส่วนมากถอดจะไม่ค่อยติดนะครับในส่วนลึกๆในส่วนความคมของลึกๆส่วนมากถอดในไม่นานเหรียญถอดถอดกันออกมาจะไม่ค่อยติดนะจะไม่ค่อยติดจะไม่เป็นสันเป็นแท่ง นะครับจะไม่เหมือนเหรียญตัวจริงเสียงจริงนะครับมันจะคนละแบบเขาเรียกคนละเวอร์ชั่นเลยคนละแบบกันเลยพี่เนี่ยอ่าดูด้านหลัง ค่อยๆดูพี่นะพี่ดูขอบเลยขอบเขาจะขึ้นตั้งเลยนะเห็นไหมเป็นแท่งเป็นตั้งขึ้นมาเลยไหมดูขอบอ่าดูรอยเจาะปิ้น เอาเจ็ดร้อยพี่เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับหลวงพ่อสุดครับพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าในแนวแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นพระลีลานะครับนะอาจจะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะของกาญจนบุรีหรือเปล่าพี่เนี่ยครับกาญจนบุรีหรือเปล่าคาบทองเดิมด้วย เห็นไหมพี่คาบทองเขายังคงเดิมอยู่เลยพี่เนี่ยครับอันนี้อาจจะเป็นเนื้อเอ่อตะกั่วสนิมแดงนะครับตะกั่วสนิมแดง ด้านหลัง นะด้านหลังก็จะเป็น เนี่ยพี่ดูดิคาบทองนะพี่อ่าผมมองแล้วน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดง ซึ่งสนิมแดงแบบนี้พี่นะครับนะก็น่าจะเป็นของกาญจนบุรีแล้วล่ะถ้าเป็นพระลีลาแบบเนี้ยเอา ห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทพี่พระลีลานะเผื่อพี่ท่านใดสนอกสนใจนะพี่นะเกี่ยวกับพระกุนะจัดได้นะครับจัดได้องค์นี้พี่ อันนี้จะเป็นเอ่อวัดจุฬามณีพี่นะครับฤาษีหลังนางนะครับฤาษีหลังนางค่อยๆซูมให้ดูนะครับนะค่อยๆซูมให้ดูเนื้อนะครับอันนี้เนื้อสำคัญนะครับเนื้อสำคัญมากนะฤาษีหลังนางส่วนมากเราเจอเนื้อออกออกแดงเลือดนกนี่พี่นะเออออกแดงเข้มๆสีน้ำหมากอะไรเงี้ยนะเจอบ่อย เนี่ยอันนั้นเจอบ่อยอันนี้จะเป็นเอ่อพิมพ์ฤาษีหลังนาง นะครับของวัดจุฬามณีพิษณุโลกพี่นี่แท้มาตรฐานเลยนะ แต่อาจจะแบบว่ามีความเก่าความก่อนออกไปบ้างเอาเจ็ดร้อยพี่ฤาษีหลังนางนะครับบางทีพระแบบนี้บางทีส่องไปปุ๊บเนี่ยอ๋อน่าจะน่าจะเข้าใจกันเลยแต่อย่างเงี้ยนะพิมพ์โบราณ เนี่ยเวลาส่องไปคือเขาใช้พี่เขาใช้ก็ต้องช้ำบ้างนะครับถ้าพี่ๆจะเอาสวยกริบเลยนะครับกริบบางอย่างดูยากเนี่ยกริบบางอย่างนะพี่นะนะครับอยากจะแนะนำเลยบางอย่างดูยากนะพี่นะถ้าสวยกริบเลยเป็นพระยุคเก่าๆนะนะครับจะดูยากหน่อยนะครับจะดูยากหน่อยจะดูนู่นดูนี่ดูนั่นนะครับอันนี้คือเราอ่านจากธรรมชาติก่อนนะว่าพระเขาแขวนเขาใช้จริงหรือเปล่าสึกไม่สึกทั่วองค์หรือเปล่านะครับไม่ใช่สึกเฉพาะด้านหน้าด้านหลังแม่กริบเลยนะครับเออมันก็ต้องดูรอบองค์พี่เนี่ย ผมพยายามจะหมุนให้ดูนะนะครับแล้วดูเอ่อมวลสารที่เขาอุด นะครับไอเราก็ต้องหมุนให้ดูนะพี่นะนะเออรอบองค์นะพี่นะองค์นี้เอาเอาห้าร้อยนะพี่นะโบราณ โบราณห้าร้อยแล้วก็อันนี้จะเป็นกันหาชาลีหลวงพ่อปล้องหรือหลวงพ่ออะไรนะพี่นะบางทีลืมนะครับเออบางทีลืมแล้วดูรอยการหล่อพี่นะครับอันนี้คือพระจากชาวบ้านพี่ต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยนะครับนะพระชาวบ้านชาวบ้านแค่บางอย่างนะพี่นะเขาไม่ค่อยรู้นะครับเออบางอย่างเขาได้มาเขาไม่ค่อยรู้แล้วพี่ดูดิรอยหล่อโบราณเนี่ยคราบน้ำทองมันเป็นจ้ำจ้ำจ้ำวิ่งเป็นเส้นเส้นเส้นเลยมาคราบน้ำทอง ซึ่งพระแบบนี้ส่วนมากนะพี่นะนะเราจะไม่ค่อยได้เจอในเนื้อแบบนี้อ่าส่วนมากจะเป็นเหลืองอมเขียวขันลงหิน นะขันลงหินแล้วหล่อแบบเขาเรียกอะไรหล่อแบบเลอะเทอะอ่ะนะนะหล่อแบบไม่ค่อยสวยนะเจอบ่อยๆ นะแต่ไม่ได้นำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับวันหลังถ้าเจอเดี๋ยวจะหยิบมาเปรียบเทียบให้ดูพี่ องค์นี้เอาห้าร้อยนะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับ เอ่อบ้านกลางนะครับบ้านกลางนี่เนื้อสวยพี่เนื้อสวยแจ่มๆเลยพี่นะครับเดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยถ้ามองเงี้ยนะเราจะมองไม่เห็นว่าเนื้อดินเขาเป็นชั้นแต่ถ้าดึงออกแบบเนี้ยพี่จะเห็นเลยเนื้อดินเขาจะเป็นขั้นเลยไหมเป็นชั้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 นเห็นไหม เห็นไหมเนื้อดินเขาจะเป็นชั้นเห็นไหมเนี่ยเอียงเป็นเป็นชั้นขั้นบันไดเลยเขาเรียกว่าเนื้อเป็นชั้นพี่เนื้อเขาเก่าเนื้อเขาลงกุนะพี่นะจะขึ้นเป็นชั้นอยู่แล้ว อันนี้ค่อยๆไล่ดูพี่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กบ้านกลางพี่พายคู่หักเดียว คือแขวนเล็กๆแบบนี้ก็ผมว่ามันก็กระทัดรัดดีนะนะครับเออกระทัดรัดพกพาง่าย เอาไปห้าร้อยนะครับห้าร้อยบ้านกลาง นะบ้านกลางห้าร้อยอ่าบ้านกลางห้าร้อยเราไปได้หลวงพ่อลีมาแนวนี้จะเป็นยันดวงนะครับอันนี้เขาลงรักไว้นะครับลงรักดำไว้ ซึ่งตรงไหนที่เนื้อเปิดเดี๋ยวผมใช้ดูนะครับเขาลงรักดำไว้นะ อ่าดูหน้าดูตาไม่มีผิดพิมพ์นะครับหน้าตาเขาจะไม่ผิดพิมพ์อยู่แล้วพี่นะครับแต่องค์นี้จะจะชโลมด้วยรักแต่รักก็จะต้องแห้งด้วยนะครับไม่ใช่รักเมือกเมือกมันๆนะครับรักก็ต้องมีความแห้งความเก่าค่าฝุ่น เห็นไหมรักต้องมีความแห้งความเก่าและค่าฝุ่นครับพี่ ด้านหลังจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าหลังยันดวง นะครับหลังยันดวงคือยันดวงแบบนี้ก็ก็ดูง่ายดีนะนะครับจริงๆเลยว่าเอ่อในการลงรักอะพี่นะครับเราก็นะครับสังเกตจากความลึกของยันนะครับนะสวดทรงผิดพิมพ์ไหมอ่าดูพิมพ์ดูหน้าหลวงพ่อที่ใบโพเป็นใบโพที่ผิดพิมพ์หรือเปล่า นะบางอย่างนะผิดพิมพ์นะพี่นะนะครับน่าจะใหญ่ๆหน่อยบวมๆหน่อยอันนี้ไม่บวมพี่นะครับสับอ่าเขาเรียกสมส่วน เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทนะครับ นี่อีกองค์นึงพี่ไปได้บ้านเข้ามานะครับก็จะเป็นพระปางมารวิชัยเนื้อผงคุกคลักนะครับบางอย่างอย่างเงี้ยนะมันลึกเกินนะครับลึกเกินความสามารถของผมนะครับต้องอาศัยความรู้พวกพี่ๆในวินัยประกอบนะครับนะประกอบในการพิจารณาไปด้วยเนี่ยเป็นเนื้อผงคุกลักแล้วด้านหลังเหมือนจะเป็นรอยยันหรือเปล่าตรงเนี้ย เอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับบางอย่างผมก็แบ่งในวินัยแบ่งเลยอันไหนผมไม่รู้ผมก็แบ่งหมดแหละนะครับแล้วก็องค์ต่อไปอันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์คล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์เหมือนหลวงปู่สุขอะพี่นะปู่สุขปากคลองมะขามเท่าอ่ะ อ่าพี่ดูเนื้อนะครับนะเออพี่ดูเนื้อ ปู่สุขปากคลองมะขามเท่า เห็นไหมปู่สุขปากคลองนะครับอ่าด้านหลัง นะด้านหลังก็จะเป็นโลหะแบบอ่าอมเขียวๆหน่อย ไม่มั่นใจว่าเป็นปู่สุขหรือเปล่าแต่พิมพ์ครับคล้ายครับคลานะแนมนะถ้าพูดจนถึงเรื่องพิมพ์นะครับคล้ายครับคลานะ เออพิมพ์ครับคล้ายครับคลาแต่จะเป็นหลวงปู่สุขหรือเปล่า เอาเอาไปหกร้อยนี่พี่นะหน้าค้นหานับหน้าค้นหาเลยล่ะเนื้อโลหะเก่านี่พี่นะอยู่ในกรอบเดิมด้วยไม่ได้งัดออก เอ่อองค์นี้พี่ปู่ทวด อันนี้เขาเรียกว่าหน้าจีนไหม ใช่ไหมหน้าจีนปีศูนย์แปดอ่ะ เนื้อจะออกแบบเอ่อค้ำๆนะครับเนื้อเขาจะออกแบบแบบค้ำๆหน่อย นะครับหน้าจีน เนี่ย ดูเนื้อโลหะได้พี่หน้าจีนนะพี่นะด้านหลังก็จะออกแบบจ้ำแดง นะครับด้านหลังจะออกแบบจ้ำแดงเห็นไหม ด้านหลังนะพี่นะจะออกแบบจ้ำแดงคืออย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆเลยอะ เป็นพระที่เอ่อต้องใช้คำว่าเขาเดิมดีนะนะเออเขาเดิมถ้าเป็นชุบมาแดงๆเลยเนื้อแดงๆเลยอย่างนั้นก็ก็หวาดเสียวนะครับนะเออหวาดเสียวในหัวใจอยู่เหมือนกันนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเอ่อเจ็ดร้อยบาทแล้วก็ เอาอะไรไปต่อเดี๋ยวนี่เลย องค์นี้จะเป็นเอ่อขี่ไก่นะครับแต่แต่เหมือนเขาลงรักน้ำเกลี้ยงไว้นะพื้นผิวอะนะพื้นผิวก็จะอมน้ำตาลน้ำตาลนะพี่นะเหมือนลงรักน้ำเกลี้ยงไว้ เห็นไหมพื้นผิวจะอมน้ำตาลน้ำตาลนะพี่นะใบหน้าจะกลมนะพี่นะกลมเป็นเม็ดเลย อันนี้จะเป็นไก่หางพวงนะครับไก่หางคืออันนี้ยังยังใช้คำว่าเขาเขายังได้เดิมดีนะนะครับเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเอ่อการใช้งานมานะครับนะอย่างสมบุกสมบันแต่ก็ยังคงสภาพพระยังคงเดิมดู นะครับเออสภาพพระยังคงเดิมอยู่อ่ะด้านหลังไหมอีกองค์แล้วพี่แม้รอยปาด เห็นไหมจะเป็นรอยปาดปาดขึ้นไปแบบนั้นนะรอยปาด ผมก็ไม่มันอันนี้เขาน่าจะปาดลงมานะพี่นะแล้วส่วนมากนะพี่นะจะปาดลงเพราะว่าเนี่ยจะเป็นรอยพี่เห็นรอยคูดของมวลของเม็ดไหมเนี่ยเนี่ยเม็ดเห็นไหมมันจะเป็นรอยทิวลงมาเนี่ยลากลากยาวลงมาเนี่ยเนี่ยเม็ดเม็ดที่เป็นร่องๆเนี่ยเหมือนเขาขูดลงเนี่ย แห้งแก๊กเลย เอาเก้าร้อยพี่นะองค์นี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็ องค์นี้นะองค์นี้ก็สวย สำหรับองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อน้อยนะครับเออหลวงพ่อน้อย นะครับเออหลวงพ่อน้อย โอ้โหดูเนื้อดิ นะครับหลวงพ่อน้อยธรรมศาลาเนาะ โอ้โหดูเนื้ออันนี้คือหล่อแบบเขาเรียกอะไรหล่อชัดเจนเลย นะครับจบด้วยที่หล่อชัดเจนเลย ค่าเบ้ายังคงเดิมอะพี่นะครับนะพระแบบนี้นะ เนี่ยหลวงพ่อน้อยนะอันนี้เบ้าเดิมเนี่ยเนี่ยดูคราบดินคราบเบ้าดูเอ่อวิถีในการหล่อนะครับแล้วดูวิถีในการหล่อเนื้อเหลืองๆก็เจอนะครับนะเนื้อเหลืองๆเลยก็เจอแต่บางอย่างนะพี่นะเน้นเน้นแบบว่าเน้นเน้นธรรมชาติเน้นเดิมดีกว่าอ่าดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรง องค์นี้เอาเก้าร้อยนะพี่นะหลวงพ่อน้อยเก้าร้อยบาทนะครับอ่าพ่อน้อยเก้าร้อยแล้วก็นี่ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็น ออกวัดเมืองป่ะพี่ ใช่ไหมวัดเมืองไหม โอ้ยคาบแบบคาบว่าน นี่ครับพี่นะที่เขาเรียกว่าคาบว่านธรรมชาติอะนะครับนี่คือคาบว่านที่เอ่อต้องใช้ว่าว่านธรรมชาตินะว่านธรรมชาติแล้วดูด้านหลังเนี่ย ลายนิ้วมือ นะครับเห็นไหมลายนิ้วมือ เอ่อรูเสียบ ลายนิ้วมือและรูเสียบที่เป็นธรรมชาติ โอ้โหนี่เนื้อสวยจริง นะต้องยอมเขาเลยเนื้อองค์นี้นะนะครับนี่นี่คือว่านเดิมๆเลยล่ะนะครับเออนี่คือว่านเดิมๆที่เราตามหากันนะครับนะที่เราตามมาคือไม่ใช่ว่านที่แบบว่าเป็นเม็ดๆไข่ๆขาวๆอย่างนั้นเนื้อว่านมันจะขึ้นแบบเป็นพืบๆเห็นไหม เอาไปเก้าร้อยวัดเมืองวินาวัดเมืองเก้าร้อย อ่าวัดเมืองเก้าร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็น หลวงพ่อเดิมครับพี่แนวหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วลองพิมพ์แนวหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วลองพิมพ์องค์นี้พี่นะชัดเจนตรงไหนรู้ไหมรอยจานพี่ แห้งแก๊กเลยกลืนลงไปหมดแล้วนะเห็นไหมดูในร่องรอยจานเนี่ย ถ้าจานใหม่นะพี่นะนะผมวางทันทีเลยนะนะเออนะครับนะผิวด้านหน้าด้านหลัง และรอยจานที่ก้นเห็นไหมถ้าถ้าเป็นรอยจานใหม่นะครับผมวางทันทีเลย ผมเอ่อชอบแบบจานเดิมๆแบบเนี้ยเอาไป เจ็ดร้อยนะครับพ่อเดิมมาเจ็ดร้อยลองพิมพ์พี่นะครับนานๆจะเจอสักองค์นะครับลองพิมพ์ไอ้องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นเอ่อณหัวเข่า ปู่เอี่ยมวัดหนัง นะครับปู่เอี่ยมวัดหนังต่อหน้าหลวงปู่เอี่ยมอันศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ แกะจากกรอบทองนะครับต่อหน้าเลยพี่นะครับนะเออต่อหน้าปู่เอี่ยมอันศักดิ์สิทธิ์เลยนี่แกะออกจากกรอบทองนะครับไม่เอามาด้วยนะครับไม่ได้เอากรอบเขานะครับเพราะว่าเอาแค่พระนี่ก็ก็รุนแรงพอแล้วนะครับเออไม่เอากรอบครับนี่ชอบครับพี่นะครับชอบเนื้อโดยเอ่อดูแล้วมันมวลสารเขาแน่นดีอะนะมวลสารเขาแน่น แน่นมาก เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับปู่เอี่ยมวัดหนังณหัวเข่า นะครับพระแท้ๆดูง่ายๆเลยพี่นะครับหาปีเอ่อหาปีเพิ่มเติมนะครับองค์นี้พี่ วัดอ่างศิลา นะครับเออวัดอ่างศิลาครับพี่นะครับนะวัดอ่างศิลานี่เดี๋ยวผมพิมพ์เข้าดู นะวัดอ่างศิลาองค์นี้นะครับจะออกปีไหนเอ่ยเนี่ยจะออกปีไหนคือบางทีมีหลักฐานในการยืนยันแนววัดอ่างศิลาวัดอ่างศิลาเจ้าคุณศรีครับพี่แนวเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลา นะครับเนี่ยบางทีมีเยอะแยะไปหมดเลยพี่เห็นไหมเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาดูดิดูเขาเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมมาเนี่ยนะครับเออบางทีเขาเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมนะพี่นะนะครับเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะครับมีพี่ในใน Google นะพี่นะใน Google มีหาข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับเนื้อเดิมๆเนื้อธรรมชาติอย่างเงี้ยนะ องค์นี้เอา เอาไปห้าร้อยนะพี่นะเจ้าคุณศรีห้าร้อย นะครับห้าร้อยบาท ห้าร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่พระปิตาหลวงพ่อทองวัดราชโยธา นะพ่อทองวัดราชโยธา อ่าพ่อทองวัดราชโยธานี่แท้ดูง่ายนะ นะครับเป็นพระปิตาซึ่งเป็นพระปิตาพี่ลองพิมพ์เข้าไปดูได้พี่นะครับรอยสับรอยตัดเห็นไหมดูด้านข้างเลย นี่เป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะเอา เอาห้าร้อยนะครับเอาห้าร้อยบาทห้าร้อยแล้วก็ เนี่ยพี่นะเหรียญอันนี้เหรียญสวยเลยนะครับเหรียญสวยไหมริ้วรอยรอยย่นนะครับรอยซ้อน อันนี้เป็นวันมะนะโสนะพี่นะนะครับเอ่อเจ้าคณะจังหวัดตรังนะครับนี่เดิมๆเลยนะพี่นะครับไม่จัดเหรอเนี่ยสองสี่เก้าแปด สองสี่เก้าแปด สองสี่เก้าแปดก็คือว่าเอ่อครบเจ็ดสิบเจ็ดปี เอาไปเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยแล้วก็ค้ำเกวียนนะครับหลวงปู่จีน ค้ำเกวียนเนื้อสวยมากนะครับไม่ใช่ค้ำเกวียนธรรมดานะเนื้อสวยมากครับพี่ค้ำเกวียนตรงเนี้ยนะครับเนื้อสวยๆแบบเนี้ยนะครับราคาก็ไม่ได้รุนแรงพี่นะครับค้ำเกวียนเอาเก้าร้อย อันนี้ทองเดิมด้วยนะเห็นไหมค้ำเกวียนไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ทองเดิมด้วยนะ เก้าร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นปู่ฤาษีครับพี่นะครับเป็นปู่ฤาษีไปไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้อเนื้อดินแบบไหนนะครับดินผสมผงหรือเปล่า ผสมเนื้อผงอะไรเงี้ยพี่แล้วดูทองดิ เห็นไหมพี่ลองดูทองดิ โอ้โหบอกคำเดียวเลยว่าไม่ธรรมดา เห็นไหมแห้งแบบว่าแห้งแห้งมากอ่ะ นะไม่ได้แห้งธรรมดานะแห้งแห้ง พ่อปู่เอาไปห้าร้อยนี่พี่นะครับอ๋อพ่อปู่ฤาษี เนี่ยครับพ่อปู่ฤาษีเอาไป ห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ได้ได้ธรรมชาติได้เก่าพี่เอาไปห้าร้อย นะพ่อปู่ฤาษีแล้วก็องค์นี้ เออองค์เนี้ยพี่นะครับเนื้อเหลืองหล่อวัดนะครับดูจากธรรมชาติก่อนพี่นะครับพี่ดูจากพื้นผิวดูความเก่าดูความแห้ง เห็นไหมพื้นผิวความเก่าความแห้ง อันนี้จะเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์พิมพ์ใหญ่ แนวนะพิมพ์ A นะเออพิมพ์ A อ่าด้านหลังก็พี่รอยแทง เห็นไหมรอยแทง เนื้ออย่างสวยอะพี่ องค์นี้เอาไป เอาไปเก้าร้อยพี่น้ำเนื้อเหลือง เนื้อเนื้อเหลืองครับพี่เนื้อน่าจะเป็นหล่อวัดนะเอาเก้าร้อยบาท เนี่ยพี่มันไม่ใช่พระเก๊นะครับเออมันไม่ใช่พระเก๊นะครับ เนี่ยดูพิมพ์ดิ นะครับเออเดี๋ยวขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะเดี๋ยวจัดให้นะครับเออเดี๋ยวจัดให้แล้วก็องค์ต่อไปอันนี้ผมชอบด้วยด้วยด้วยเนื้อหาส่วนส่วนตัวนะพี่นะด้วยความช้ำ นะด้วยเนื้อหาที่เขาจะเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับนะด้วยความช้ำด้วยเนื้อหาที่เป็นเม็ดเป็นก้อน เอ่อสำหรับวัดเกต นะครับวัดเกตองค์นี้ก็ ก็ไม่ได้รุนแรงพี่นะครับเอาแบบราคา ซึ่งราคาก็เป็นกันเองนะพี่นะเออราคาเป็นกันเองอยู่แล้วองค์นี้ผมเอา เอาห้าร้อยพี่นะวัดเกตนะวัดเกตอาจจะช้ำหน่อยพี่ซื้อเนื้อไปดูได้นะพี่นะซื้อเนื้อไปดูได้ห้าร้อยบาทนะครับยี่สิบห้าศตวรรษนะครับยี่สิบห้าศตวรรษครับพี่นะครับสังคติจุดนะ พิมพ์อะไรอะพิมพ์สังคติจุดผมไม่เข้าใจเหมือนกันพี่นี่ผมเล่นไม่เป็นนะสอบถามจากเออเขาเรียกว่าอะไรจาก จากของเขานี่แหละนะครับนะเออจากของเขานี่แหละพี่ที่ได้มานะครับก็ลองสอบถามมาว่าเขาสังคติจุดนะครับสังคติจุด แล้วผมว่ามันก็ไม่น่าเก๊อะดูดิดูการเอ่อกดยันการวางยัน เอา เอาเจ็ดร้อย สังคติจุด เจ็ดร้อยบาทนะครับอ้าวนะครับสังคติจุดเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดร้อยแล้วก็พระนะพี่นะอันนี้ต้องใช้คำว่าพระสวย อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะพี่นะอุ้มบาทวัดสุทัศน์ กิ่งอุ้มบาทวัดสุทัศน์ สำหรับอุ้มบาทแบบนี้พี่นะครับนะผมจริงๆเลยเป็นอะไรที่ที่ต้องใช้คำว่าต้องวิจารณญาณในการรับชมเลยนะโอ้โหดูดิสวยนะพี่นะช่วยพิจารณาเลยเพราะบางทีกิ่งลึก นะครับเออบางทีไปได้กิ่งมาสองสามองค์ลึกๆทั้งนั้นนะแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้ที่นะครับนะอันนี้อุ้มบาทนะครับเขาเป็นของวัดสุทัศน์แล้วดูจานเนี่ยจานนี่ทั้งทั้งหมดเลยพี่ดูดิ เห็นไหม จานหมดเลยอ่ะ เอาไปเอาไปพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ยอุ้มบาทวัดสุทัศน์เนื้อแดงด้วยนะครับอันนี้เป็นพ่อยอด พ่อยอดก็สวย นะครับเออพ่อยอดก็สวยอันนี้คือเขาหล่อคือยังไม่ได้อุดพี่หล่อจากช่อเลยตะไบช่อมาเดิมๆเลยเนี่ยแล้วดูรอยตะไบที่ความแห้งเนี่ย เห็นไหมตะไบช่อมาเดิมคือองค์นี้พี่นะหล่อช่อมาปุ๊บตะไบออกมาปุ๊บนี่มาเลยเห็นไหมเนี่ยได้มาเลยเนี่ย พ่อยอดวัดหนองปลาหมอพี่เนี่ยสุดยอดพุทธคุณเลยนะนะต้องขออนุญาตกล่าวเลยว่าสุดยอดพุทธคุณเลยนะ ไม่มีอีกแล้วพี่ เอาไปพันห้านับหนึ่งพันห้าร้อยบาทพ่อยอดนับนานๆจะเจอแล้วก็ไปได้ปูโต๊ะเข้ามาคือเจ้าของเขาอะนะครับนะไปงัดนะครับนะไปงัดมันก็ก่อนเลยพี่เห็นไหมนะครับนะดูดิกระเทาะออกหมดแหละนะครับนะถ้าทำไม่เป็นอะนะครับนะเออขนาดโอ้โหมือใหญ่เขาต้องค่อยๆเอาออกเลยดูดิเขาออกไม่เป็นแล้วพี่ดูนิ้วดินะพระมันแท้อะดูดิ เออพระมันแท้อะพี่นะแต่แค่ว่าบางทีมัน เนี่ยอย่าเหลือแค่เนี้ยนะครับโอ้โหเสียดายเสียดายเนี่ยดูดิเห็นไหมหลุดออกมาเนี่ยเป็นแผ่นเลยเนี่ยอันนี้ไม่ต้องขายแล้วนะครับนะเอาไว้ใช้นะครับนะเอาไว้ใช้ดูดิเนี่ย โอ้โหหลุดมาเป็นแผ่นเลยนะพี่นะนี่ไม่ต้องขายแล้วนะครับหรือใครจะเอาไปอ่าเอาเนื้อผงหรือจะเอาไปเลี่ยมนะครับนั้นนี่ต้องไปหยอดกาวเนี่ย เนี่ยหลุดมาเป็นแผ่นแล้วไม่ใช่พระเก๊พี่ดูเนื้อดิ อันนี้เขาหลุดเองนะนะครับผมได้มาแบบนี้เลยพี่ดูเนื้อเนี่ย คือไม่ใช่เป็นปูนปลาสเตอร์เป็นอะไรนะอันนี้คือเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อเนื้อเนื้ออะไรนะ เนี่ยดูเนื้อดิ ซึ่งใครชอบนะพี่นานะครับเอ่ออยากได้ไว้ใช้หรืออยากได้ผงนะบอกผมนะเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่เนี่ยครับ ให้สวยเลยล่ะเนี่ยหากาวหยอดหน่อยเองนะพี่เนี่ยแล้วก็ไปเลี่ยมไว้ใช้ อันนี้แยกออกไว้นะครับแยกออกไว้แล้วก็เอ่อท้ายตลาดนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าสมาธิเนาะหรือเป็นพิมพ์ปิดตานะ โหเจ็ดร้อยบาทพี่แท้ดูง่ายนะครับนะแท้เลยเนี่ย ดูเนื้อเนี่ยนะครับวัดท้ายตลาด นะครับก็หลายๆท่านก็ก็สอบถามเข้ามาพี่นะครับสำหรับวัดท้ายตลาดนะนี่เลยพี่นะครับเอาแบบแท้ดูง่ายไปเลยไปเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทแล้วก็สมเด็จ อันนี้จะเป็นสมเด็จซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นทองไหมเขาปิดเนี่ยมันเหมือนมีแบบเห็นไหมเป็นเป็นแผ่นทองเนี่ย เห็นไหมเป็นแผ่นทองเนี่ย น่าจะเป็นน่าจะเป็นแผ่นทองนะนะครับไอเราก็อย่างว่าแหละพี่นะครับได้ในบ้านมาเนาะเอ่ออย่างองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับสมเด็จองค์ใหญ่ แท้พี่พระแท้เลยล่ะแต่พี่พี่ต้องช่วยมาหาที่นะตรงนี้จะเป็นทองเนี่ยเขาฝังไว้หนึ่งที่อ่าที่ฐานอีกหนึ่งที่ นะครับเป็นทอง นะครับเราก็ช่วยกันหาที่เนาะเอ่อสำหรับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับเนื้อสวยๆนะครับอ่ะ แล้วก็รายการสุดท้ายของเราในพี่นะนะเป็นพระ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นวัด วัดปีรันนะครับนะเออปีรันเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเข้าให้พี่ได้ดูดีกว่า ปีรันนะครับนะเป็นปีรันเนี่ยเดี๋ยวเข้าให้ดูเข้าจากเออเขาเรียกอะไรนะจากเว็บที่อ้างอิงได้เลยนะครับนะยืนยันด้วยหลักฐานนะครับปีรัน นี่ปีรัน นะครับนะปีรันพี่นะครับอันนี้คืออ้างอิงจากเว็บที่เขาเรียกว่าเชื่อถือได้นะครับเป็นพระปีรันครับพี่นะครับพิมพ์พระประธาน ปิรันพิมพ์พระประธานนะครับ อันนี้เอาเอาเดิมพี่เอาสวยด้วย นะครับปีรันพิมพ์พระประธานเอาไว้เจ็ดร้อย เนี่ยพี่เนี่ยได้จากเขาเรียกอะไรบ้านๆนี่พี่นะที่เขาเก็บกันไว้ เจ็ดร้อยบาทนะครับปีรันพิมพ์พระประธาน นะครับไม่ใช่ว่าให้ดูแต่รูปอันนี้ผมให้ดูพิมพ์เฉยๆแล้วเราก็มาสังเกตเนื้อด้านในพี่นะครับไม่ใช่ว่าจะอ้างอิงจากนั้นเลยนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ